กินข้าวค่ะ มากินข้าวนำกันเด้อค่ะ นะคะ ข้าวกับน้ำพริกปลากระป๋อง ผักกระโดน กินมือได้มื้อนี้ กินมือ ค่ะ กินข้าวนำกันค่ะพี่น้อง ข้าวกับน้ำพริก ผักกระโดน กากหมู กินไปกินมา น้ำพริกปลากระป๋อง กินกับกากหมู แคบหมูบ้านเฮา เครื่องเอาถึงเขาพอดี มา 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 กินผู้เดียวก็เอิ้น ผู้อื่นมากิน <laughs> มันแซ่บ แปลกดีเนาะ น้ำพริกปลากระป๋องเนี่ย เฮาสิมาเฮ็ดกินเบิ่งดอก เห็นเขาพากันกินคือสิแซ่บ เข้ากัน เข้ากันคักๆ เลย ลองไปเฮ็ดกินเบิ่งดู กับกากหมูน่ะ เข้ากันหลาย น้องก็กินไปตอนน่ะ นี่หยังก็กินไป แซ่บเลย ผักกระโดนบ้านเฮา สมัยก่อนเป็นเด็กน้อย แม่ให้ไปขึ้นต้นมัน ขึ้นจั่งใดก็บ่หักดอก เพราะผู้น้อย มันลองไปขึ้นดู ต้นต้องหัก อือฮึ เนาะ ให้แซ่บนำกันแค่นี้แหละเนาะ มาพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ